ร้อนมากตรวจโควิดทุกๆ3วัน <laughs> ดีใจครับผมเราก็เต็มที่พร้อมที่จะสู้เพื่อประเทศชาติของเรา
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Port FC Talk กับผมปั๊บทันทัศน์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีก EP หนึ่งนะครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ยกกองกันไปถึงสนามนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น period ของทางทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งกำลังจะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย กลุ่ม G เหลืออีก 3 เกมนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมเชื่อเลยว่าแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าเนี่ยคงอยากจะรู้ถึงความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลการท่าเรือ FC ของเรานะครับว่าไปอยู่ในแคมป์แล้วเป็นอย่างไรบ้างมีอัปเดตอะไรยังไงนะครับ วันนี้นะครับทีมงานสิงห์เจ้าท่าจึงขออาสาติดต่อนะครับพี่ปอนวรวุฒิศรีสุภานะครับไปพูดคุยกันว่าความเคลื่อนไหวมันเป็นอย่างไรนะครับผมและตอนนี้นะครับพี่ปอนก็อยู่กับเราแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยครับ สวัสดีครับพี่ปอนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้ไม่ได้เจอกันนานพี่เป็นไงบ้างครับ โอ้สบายดีไหม
สบายดีครับผมคิดถึงทางนู้นครับผม
<laughs> ตัวห่างไกลแต่ใจเราไม่ห่างกันนะพี่
ใช่ใช่ครับ คิด
ครับผมพี่ปอน
ท่าเรืออยู่
<laughs> โอเคพี่ปอนคือวันเนี้ยมันเป็น period ของทีมชาติพี่ปอนแล้วก็แบบมีแฟนๆเขาก็แบบอยากจะ พูดคุยกับนักเตะสิงห์เจ้าท่าของเรา วันนี้เลยแบบขอคุยกับพี่ปอนสักหน่อยหนึ่งนะพี่
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผมพี่ปอนอยากจะถามอย่างแรกเลยพี่ปอน 12 เมษายนครับประกาศรายชื่อ และพี่ปอนเป็นหนึ่งในนั้นครับ ความรู้สึกอย่างแรกที่เรารู้สึกเนี่ยคืออะไรครับ
อย่างแรกก็คือดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นครับที่มีชื่อใน list 47 คนแรก ก็เป็นความใจของตัวเองครับแล้วก็ดีใจที่เราได้ตั้งใจทำงานของเราแล้วก็ส่งผลออกมาให้เรามีชื่อใน
ครับ
list ทีมชาติครับผม
อะไรคือสิ่งแรกที่พี่ปอนทำครับ หลังจากที่มีชื่อติดแล้วครับผม
ก็ทุกครั้งแหละครับก็จะคือบอกครอบครัวก่อนครับผม <laughs> ว่าบอก แม่ครับผมแล้วบอกทางที่บ้านว่าเอ้ยมีชื่อติดทีมชาตินะก็ อยากให้ ใจอยากให้เขาดีใจด้วยครับผม
อืมครับ คือครั้งเนี้ยมันเป็นเหมือนทีมชาติยุค New Normal อะพี่ มันมีความแตกต่างกับครั้งที่มันผ่านมาไหมครับ
ครับ
ในการแบบใช้ชีวิตการฝึกซ้อมต่างๆครับพี่
ถ้าแตกต่างไหมมันก็น่าจะแตกต่างตรงที่จำนวนผู้เล่นจำนวนคนเยอะ ในรอบนี้ก็เลย มันจะทำให้การแข่งขันมันก็จะสูงมากกว่าเดิมเพราะว่าเราจะต้อง ซ้อมกับอีกหลายๆคนเราก็ต้องตั้งใจให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็โชว์ผลงานในการซ้อมทำให้เต็มที่ให้โค้ชเห็นให้โค้ชเป็นตัวหนึ่งตัวเลือกให้โค้ชเลือก
อืมแล้วอย่างในช่วงเนี้ยครับการซ้อมแบบมันมีอะไรที่แบบว่าแตกต่างไปจากเดิมไหมครับเช่นแบบว่าต้องซ้อมแยกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ปอนพอจะบอกได้ไหมครับ
ก็ ถ้าซ้อมก็คือก็ซ้อมรวมกันนะครับก็แต่ละวันโค้ชก็อาจจะมี แยกเป็นแบบว่า เป็นชุดสองชุดบ้างสามชุดบ้างเงี้ยครับเพราะว่าอาจจะมี small size หรือว่าอาจจะแบบ ขึ้นเกมยิงประตูมันก็แล้วแต่การจัดการของโค้ชในแต่ละวันครับเพราะว่าคนมันเยอะด้วยก็ต้องเขาอาจจะต้องบริหารแบบมากหน่อย
อืม อ๋อครับผมแล้วตอนเนี้ยคือเขาก็แยกนอนกันห้องละคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับนอนห้องละคน
อ๋อแล้วปกติอยู่ในห้องเนี้ยทำอะไรบ้างครับถ้าช่วงที่แบบไม่ได้ซ้อมครับ
ก็ ส่วนมาก ตื่นก็จะต้อง ไปชั่งน้ำหนักครับผมแล้วก็จะตรวจโควิดทุกๆ3 วัน วันนี้ก็เพิ่งตรวจโควิดไป
อ๋อ
สามรอบแล้วเนี่ยมาถึง
เออ
แล้วก็แล้ว
เออเป็นลบหมดนะ
ลบหมดนะลบหมด ผมไม่
<laughs>
เจอเลย
เออ
พอเสร็จแล้ว แล้วก็ทานอาหารเช้าครับผมช่วง9 โมงของที่นี่เสร็จแล้วก็จะ ปอนก็จะเล่น bodyweight เล่นฟิตเนสของตัวเองตอนช่วงเช้าเขาช่วง11 โมง ครับแล้วก็จะทานอาหารเช้าเอ้ยทานอาหารเที่ยงตอนบ่ายโมง
อืม
ครับผมแล้วก็ออกเดินทางตอนช่วง5 โมง5 โมงครึ่งครับ
อ่าแล้วผมไปเช็ค
เพราะที่นี่จะซ้อม
อ๋อครับผมโทษทีเมื่อกี้สัญญาณเหมือนแบบมันกระตุกนิดนึงโทษทีโทษที
ใช่
อืมโอเคพี่ปอนผมไปดูมาเรื่องของอากาศพี่ปอนในรอบแบบสัก 10 วันต่อจากเนี้ยพี่ปอนอากาศจะร้อนถึง40
ครับ
องศาในบางวันแล้วก็อากาศแบบจะมีโอกาสที่เย็นที่สุดอ่ะคือประมาณสัก30 องศาเรามีการปรับตัว ยังไงบ้างครับพี่เพราะว่ามันแบบต่างจากไทยเหลือเกินครับ
คือเอาตรงๆมาถึงนี่ก็แบบโอ้โหร้อนมากเลยนะยิ่งยิ่งตอนลงไปซ้อมวันแรกนี่คือเหมือน พออยู่ในห้องใช่ไหมมันก็มีแอร์แหละเนาะมันก็เย็นแหละแต่พอออกลงสนามปุ๊บเหมือนอยู่ในห้องซาวน่าเลยฮะ แบบร้อนลมตีหน้าแบบโอ้โหร้อนมากหายใจไม่ค่อยออก ก็แต่ก็ค่อยๆปรับอยู่ครับผม ก็ค่อยๆปรับให้ได้อยู่
อืม
แต่ร้อนเพราะว่ามันก็40เกือบ40แทบทุกวันนะ
อืม
เพราะวันที่ไปอุ่นเครื่องกับโอมานก็40กว่าเลยอะขนาดตอนช่วงทุ่มหนึ่งนะ
อ่า โอ้โห40กว่า
ใช่ 40ต้นๆเลยอะฮะ
อ๋อ โอ้โห
คือลมนี่คือลม
<laughs> เออเข้าใจเลยพี่แล้วแบบกินน้ำเยอะแค่ไหนอะพี่
ใช่ โอ้แต่ละวันนี้ไม่รู้กี่ลิตร <laughs> กิน กินน้ำเยอะมาก
เออ เออโอ้โห
ครับ
แล้วเรื่องของแบบการปรับสภาพเนี้ยทางโค้ชเขาไม่ได้บอกนะว่าแบบต้องทำตัวยังไงบ้างในการแบบจะปรับสภาพให้มันแบบว่าฟื้นฟูได้เร็วขึ้นในแต่ละวันนะพี่
โค้ชเขาก็บอกว่าก็นั่นแหละครับค่อยๆปรับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆครับผมจะช่วยได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นเมืองร้อน
อืมครับ อืมครับประตูชุดนี้พี่ปอนติดมาหกคนแล้วแต่ละคนนี่คือแบบ big name หมดเลย การแข่งขันในทีมสูงแค่ไหนครับนับเฉพาะแค่ตำแหน่งประตูนะครับ
ครับ ถ้าตำแหน่งประตูมันก็ อย่างที่บอกก็ทุกคนก็ สมควรและก็เหมาะสมที่จะได้เข้ามาติดนะเนาะเราก็ทำการแข่งขันก็คือ ในสนามก็คือเราก็ทำงานกันเต็มที่ทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ใครถ้าเกิดใครจะได้มีโอกาสหรือใครที่แบบ อาจจะมีโอกาสได้เล่นเราก็คอย support กันอยู่แล้วครับเพราะว่าตำแหน่งเราอ่ะมันก็ลงได้แค่คนเดียวเนาะ มันก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนกันอยู่แล้วก็คือเราก็แค่ คือตั้งใจซ้อมกันก็เหมือนสู้กันในสนามนะครับเหมือนผลักดันกัน ให้ขึ้นมาให้เต็มที่กันในแต่ละวันแล้วก็ใครมีโอกาสได้ลงก็ให้กำลังใจกันครับ
อ่า
ช่วยกันแหละ
อ่าครับผมแล้วอยากจะถามนิดนึงเกมอุ่นเครื่องกับโอมานครับ พอจะบอกได้ไหมพี่ว่าแบบมีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างครับ
ครับ ก็ เราก็นั่นแหละเราก็มาใช่ไหมแล้วคนมันเยอะเราก็อยู่ในช่วงการปรับเข้าหากันแหละเนาะ ก็ค่อยๆปรับก็ถือว่าเราก็กำลังปรับเข้าหากันก็ดีในระดับหนึ่งแหละครับก็ อาจจะต้องปรับขึ้นมาอีกหน่อยนึงช่วยกันในการสื่อสารกันอีก สักหน่อยหนึ่งก็ว่าน่าจะดีขึ้นครับ
อืมทีมชุดนี้พี่ปอนมีนักเตะใหม่เยอะอะน้องกันก็มาใหม่หลายๆคนซึ่งเล่นในไทยลีกก็ติดทีมชาติครั้งนี้เป็นครั้งแรกมีการรับน้องกันในแคมป์ยังไงบ้างเลยพี่
ก็ เราก็เอาตรงๆเราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะใน
เออ
ไทยลีก เราก็เหมือน เราก็รู้จักกันแล้วเราก็หยอกล้อเล่นกันตามภาษาพี่น้องเพื่อนกันอยู่แล้วเป็นประจำกันอยู่แล้วพอเข้ามาเจอในแคมป์อย่างเงี้ยก็เหมือนสนิทกันอยู่แล้วอย่างน้องกันเข้ามาใหม่เงี้ยเขาก็เข้าหากันได้อยู่ก็เข้าไปคุยกันเข้าไปเล่นกันได้อยู่ครับเพื่อให้น้องได้ปรับตัวกัน ครับ
อืมครับผมอยากจะให้พี่ปอนพูดถึงเป้าหมายหนะพี่ปอนอีก3เกมของทีมชาติไทยครับสำหรับตัวพี่ปอนเนี่ยมีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับปอนนะครับก็คือ เราก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็เต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะสู้เพื่อประเทศชาติของเรานะฮะแล้วก็เราก็ จะทำแล้วก็จะตั้งใจ ให้ผลงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ให้มัน success ที่สุดแล้วก็เราก็จะสู้เพื่อประเทศชาติของเรา
แล้วก็มีแฟนเพจครับติดตามแล้วแบบอยากจะ ติดตามพี่ปอนอยู่ตลอดแหละอยากจะให้บอกถึง อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนเพจหน่อยครับการท่าเรือ FC แฟนบอลของเราครับ
ก็ฝากให้แฟนเพจการท่าเรือ FC นะครับก็ฝากให้ส่งกำลังใจให้กับพวกนักฟุตบอล ในทีมการท่าเรือเองหรือว่าในทุกสโมสรที่มาในทีมชาติไทยแคมป์ทีมชาติไทยนี้ก็อยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับมาส่งมาให้ถึงพวกเราแล้วก็ พวกเราก็จะทำมันออกมาให้อย่างเต็มที่แล้วก็ พวกเราจะทำเพื่อพี่น้องชาวท่าเรือแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนครับ
โอ้โหพี่ปอนขอบคุณนะพี่ปอนโอ้ไม่เจอนานคิดถึงจริงวันนี้ช่วงนี้ก็แบบโอ้มันก็วุ่นๆครับผมโอเคพี่ปอนน่าจะประมาณนี้นะพี่ปอน
ครับ คิดถึง ครับ
และนี่ก็คือ PortFCTalks ใน EP นี้นะครับก็ถือว่าจุใจกันไหมครับสำหรับการไปพูดคุยกับพี่ปอนนะครับผมก็เชื่อว่าแฟนๆน่าจะชอบนะครับแล้วก็ถ้า EP หน้านะครับอยากที่จะให้ไปพูดคุยกับใครคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกันนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ EP นี้นะครับก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ